มือนี่มึงไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆ
จ้า
กูให้มึงไปเฮ็ดงานแวะจอนนี่มือแรก
จ้า ขอบคุณค่ะ
ไปไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานแวะจอนนี่ไปเป็นพนักงานต้อนรับอยู่แวะจอนนี่เลย
จ้า จ้า จ้า
ไปด่วนเดี๋ยวกูจะไป
จ้า ขอบคุณค่ะ
อ่ะครับเดี๋ยวให้โอกาสเธอครับเดี๋ยวมีงานทำเดี๋ยวที่นี่เอ้าอีนี่มึงมากก็บ่บอกกูปากเอ้ยกูก็ตกใจเบิด
สวัสดีค่ะ หนูก็มักสุ่มๆมากสิล่ะจ้า
อ่ะ อาบน้ำมันยังนี่เกือบมึงไปใส่
บอจ้า เกือบอันที่ต้มจ้าเลยถอด
มึงหูข้าวโยมมาขึ้นมุงไป
รู้อยู่จ้าว่าบ่มีหมูเลย
ไปที่ตนไหมเนาะ
จ้าตอนแรกตนตอนแรกตนลูกน้ำลูกจนมาใหญ่
เออ ลูกจนว่าไง
จ้าอายเขาเจ้าเอาคลิปไปเบิ่งมาเศร้า
กูก็จักสีวางเลย
จ้า
นี่แหละครับชีวิตมนุษย์ครับ เธอคนนี้อยู่ไอ้สองเดือนแล้วเนาะ
จ้าสิเข้าสองเดือนแล้วจ้า
จะเข้าสองเดือนนะครับ ได้โอกาสจากผมได้กำลังใจจากผม วันนี้นะครับก็เกิดครบสองเดือนแต่อีกคนมาเจ็ดวันร่างกายกำลังดีขึ้นเนาะ
กำลังดีขึ้นจ้า
วิ่งออกกำลังกายร่วมกับเจ้าหมวยทุกเช้าทุกเย็นตามคำสั่งของผม แต่ว่าเดี๋ยวในขณะเดียวกัน นะครับก็ สามีพาลูกมาตามกลับไปเมื่อคืน นะฮะ มื้อนี้หมวย
จ้า
เกือบสองเดือนที่อยู่น้ำอายมานะครับ
จ้า
เกือบสองเดือนที่อยู่น้ำอายมา ถือว่ามึงผ่านบททดสอบก๊อกแรก
จ้า
นะถือว่าผ่านบททดสอบก๊อกแรก
จ้า
ที่ได้อยู่ในแต่ในทุ่งนาบ่ได้ไปพ้อโลกภายนอก
จ้า
วันนี้ วันแรกเลยมื้อนี้โครงการแวะจอนนี่เปิด
จ้า
ยายลงทุนหลายสิบล้าน
จ้า
ใหญ่โตอลังการ
เอาสิบบาทมาจ้า
ฮะ
สิบลงทุนสิบล้านเอาสิบบาท
กี่บาทยัง
หนูไปเบิ่งราคาของคือสิบบาทหนึ่ง
อ๋อราคาถือๆเออ
จ้าสิบสองบาทก็มี
กูกูก็กินน้อยๆแต่กูกินยาวๆไง
จ้า
กูต้องการให้พี่น้องเฮาเนี่ยมาสัมผัสของราคาถูกถึงขนาดจะสั่งในราคามูลค่ามากมายมาหลายล้านนะ
จ้า
เออเอาเป็นว่า มือนี่มึงไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆ
จ้า
กูให้มึงไปเฮ็ดงานแวะจอนนี่มือแรก
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานแวะจอนนี่ไปเป็นพนักงานต้อนรับอยู่แวะจอนนี่เลย
จ้า จ้า จ้า
ไปด่วนเดี๋ยวกูจะไป
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่ะครับเดี๋ยวให้โอกาสเธอครับเดี๋ยวมีงานทำเดี๋ยวที่นี่อ่าหลังจากบำบัดหลังจากนั้นให้โอกาสอีกรอบรอบนี้จะให้ไปทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่แวะจอนนี่พิบูลมังสาหารครับฝากเป็นกำลังใจให้สมหมวยนะครับจากสาวที่เป็นบ้าจากการเสพยาติดจนเป็นบ้าวันนี้ผมเอาขึ้นมาจากนรกแล้วกำลังอยู่บนสวรรค์แล้วนะครับเป็นเป็นคนหูผู้ดีแล้วหลังจากนั้นกำลังใจจากอายคนนี้กำลังใจจากผู้ชายคนนี้ให้งานเธอกำลังจะให้งานเธอวันนี้เธอได้ทำงานวันแรกเดี๋ยวให้เธอไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวไปเป็นพนักงานที่แวะจอนนี่นะครับอ่ะมีโอกาสมาอุบลราชธานีฝากผ่านมาทานข้าวร้านจอนนี่แซ่บวารินชำราบแวะจอนนี่พิบูลมังสาหารโรงแรมรีสอร์ท อำเภอสิรินธรนะครับจอนนี่แซ่บแก่งสะพือเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับในนาม คนบ้านเฮาผู้หนึ่งที่ฝันอยากเฮ็ดกับบ้านกับเมือง อยากจะสร้างให้คนในบ้านในเมืองมีงานทำอยากจะให้คนได้หาหายไปจากยาเสพติดห่างไกลยาเสพติดนั่นคือความตั้งใจของผมเช่นกันกับโอกาสดีหลายๆคนในหลายๆชีวิตที่ได้โอกาสจากผมนะครับซึ่งผมไม่ใช่ผู้มีอำนาจไม่ได้มีมูลนิธิไม่ได้มีงบประมาณแต่ผมก็ยังทำเพื่อหลายๆชีวิตผ่านมาเป็นร้อยๆชีวิตพันๆชีวิตนะครับอ่ะเป็นกำลังใจทุกท่านครับผ่านมาอุบลแวะจอนนี่ด้วยครับสวัสดีครับ